ใช้สลิงเล็กๆนี่ก็พอนะครับ อย่าให้ถึงก็ต้องใช้ขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> สำรวจรอยร้าวรอยแตกตรงไหนมีบ้างไหมก็ไหนๆเอาออกมาแล้วทำความสะอาดแล้วก็ควรจะตรวจสอบ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ตัวนี้เป็นมหากาพย์ของหัวเกียร์ UFO ครับ ซื้อมาสามหัวแล้ว ก็คือยังรวมไม่ได้ ได้เสื้อแต่ข้างในเสีย ก็จะเหลือแต่เฟืองบ้างเหลือแต่กิ๊บบ้างที่เก็บมานะ เฟืองตัวยืนนี่ก็ส่วนใหญ่จะไม่เสีย ทีนี้วันนี้ผมได้มาอีกสองหัวนะครับ ความฝันผมก็คงจะเป็นจริงเสียที หลังจากที่เตรียมมาน่าจะเกือบสองปีมั้งเนี่ยชุดนี้นี่บังเอิญได้มาท่าทางจะไปต่อได้ครับ อ่ะเตรียมลูกปืนไว้ละ คือเทคนิคของผมก็คือเวลาแกะมาแล้วก็อ่านค่าลูกปืนแล้วก็สั่งมาเตรียมไว้ แล้วก็ใส่กล่องไว้ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ หกศูนย์ศูนย์ สามตัว แล้วก็ หกสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งตัว เดี๋ยวต้องดูครับ ใส่หลายรุ่นหลายขนาดหลายยี่ห้อก็จะหลงหลงลืมลืมมาลองกันเลยครับ เดี๋ยวลองแกะอะไหล่ตัวนี้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันขยับได้เนี่ย นะ ส่วนตัวนี้แกะมาล้างทำความสะอาดดูแล้วยังแน่นดีอยู่เกียร์ก็แกะมันเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ยากนะ วิธีถอดนี่ก็เคยบอกกันไปแล้วนะ ผมใช้วิธีนี้ก่อน หาน็อตเข้าไปแล้วคีบก็ลองตอกดูก่อนว่ามันออกไหม มันไม่ขยับเราก็ใช้ความร้อนช่วย ก็ลองเคาะดูก่อนว่าออกไหม ตัวบน ถ้าไม่ถอยก็สูตรเดิมนะครับ ใช้เหล็กแบบนี้แล้วก็ร้อยเข้าไป แล้วก็เอาสลักแหย่ ให้มันสั้นลงหน่อย มันขวางรู การร่มมันจะมีรูนะ นี่ให้มันลอดรูได้ ครับ ใส่ออกไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยตอกนะ เป่าให้ร้อนครับ ร้อยแบบนี้เลย แล้วก็เคาะ ตะปูมันจะเป็นสลัก อาวุธเก่าเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาด แล้วก็ไอ้หัวนี้ด้วยเดี๋ยว ส่วนตัวนี้ก็วงแหวนรอบนอกมันยังไม่ออกก็ไม่ยากนะครับ หมดจด เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนประกอบกับอัจจารบีก็ลุยต่อได้ครับผมก็ดูมันบ้างนะฮะสัก ห้าหก เดือนหรือยังไงก็ เอามันออกมาทำความสะอาดบ้างสักหน่อยก็ยังดีครับบางคนใช้ เป็นปี สองสาม ปีหรือมากกว่านั้นก็ไม่เคยแกะออกมาดูมันเลยนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีเศษหินเศษดินเศษทรายหรือผงฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เฟืองเราเสีย เมื่อตอกแล้วนะครับใช้ลูกบล็อกที่มันโตแบบครอบรอบนอกได้ แล้วทีนี้ถ้าเรากลัวว่าหัวมันจะไปชนกับด้านในเราก็ใช้เศษลูกปืนเก่าของไอ้ตัวนี้ที่มันหลุดไปมันเสียแล้วก็เอาขอบนอกมาใช้ประโยชน์ได้ แบบนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็ตอกลงไป อ่าลูกหลังหลุดแล้วตั้งใจจะเปลี่ยนลูกหลังอย่างเดียวนะ ลูกหน้ายังดี ลูกหลังฝาปิดเยิน ลูกนี้ยังโอเคอยู่ ตัวนอกนี่ต้องมีฝาปิดด้านนอกนะครับ เร่งในเสมอในนะครับแรงอัดมันอยู่ที่รอบในเราก็ระวังอย่าไปโดนฝายางนะดูให้มันแคบที่สุดอะเร่งข้างในก็ให้เสมอในเบอร์แปดนี่น่าจะพอดีวางเลย เรียบร้อย รองกิฟโผล่ถือว่าใช้ได้ หมุนได้โอเคครับ จุดนี้พยายามให้ขอบด้านนี้นะครับให้มันตรงกับบ่าด้านในนะ ทีเดียวรู้เรื่อง ส่วนตัวบนก็บนสุดนู่นก็จะต้องเปิดฝานะครับ ก็หาบล็อกที่มันเสมอรอบนอกนะครับ ตอนนี้เราเร่งนอกก็ต้องเสมอรอบนอก เรียบร้อย หมุนได้ก็โอเค ใส่แบบนี้ไปแล้ว บางคนก็จะใส่เท่านี้ก่อนก็ได้ ในกรณีที่ใส่แบบนี้ไปแล้ว เราก็สามารถใช้เฟืองตัวนี้วางเฉียงๆนะครับ วางลงไปเฉียงๆ เฉียงแบบนี้แล้วก็แทรก แล้วก็กด มันก็ลงเหมือนกันนะ อัดลงไปก่อนเลย สักหน่อย เอามันลงไปเลย ลูกบล็อกนะครับ ให้ชนเสมอรอบนอก หมุนๆไปด้วยนะครับ เผื่อมันจะไม่ตรงแนวกัน เสียงแน่นๆ แสดงว่า สุดแล้ว เทสดูครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เช็คกิฟ หมุนได้ โอเค แน่น ปึ๊กเลย นุ่มนิ่มแน่น ไปต่อได้อีก อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำครับผม พักกินข้าวก่อนนะ ใช้สลิงเล็กๆนี้ก็พอนะครับ อย่าให้ถึงก็ต้องใช้ขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้เอาไว้งานใหญ่ๆนะ โอเค เรียบร้อย